สวัสดีค่ะพ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายสิมาอัปเดต สวนข้างคอกหมูให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ มึงบักนาว นาวดกดก บักนาวปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยานี่ ปลูกแบบปล่อยตามธรรมชาติค่ะนี่ ดกดกพี่น้อง นี่มันก็อยู่ข้างต้นอินทผลัมค่ะนี่ นี่ อินทผลัมนี่สองต้นได้10 กว่าโลจ้านี่ ได้12จันได้10 กว่าโลโลละจันกว่า โอโลละโอจันละโลกว่าโอ้หรือเบิ่งพี่น้องบักนาวยังมาดกกระดอกกระเดียแต่พุ่นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ อันนี้ก็กินเบิดละค่ะนี่ อินทผลัม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บักฮุ่งเนาะค่ะเนาะ ข้างคอกหมูก็ไปเบิ่งสวนข้างคอกหมูคักๆอันนี้ก็ไร่นาอันนี้ก็เป็นสวนค่ะนี่ ตาเราสิเกตขึ้นไป เฮ็ดให้มันมีน้ำขัง อันนี้ก็กล้วย เบิ่งนกมาเฮ็ดรังใส่ค่ะพี่น้อง กล้วยออกหน่วยแล้ว นี่บักฮุ่งค่ะนี่โอ้ย บักฮุ่ง กล้าไว้ เกิดหกต้นลกถิ่มสี่ต้นเอาต้นสมบูรณ์ไว้สองต้น นี่เป็นดอกแล้วค่ะปลูกคราวเดียว คราวเดียวเป็นหน่วยว่ะนี่แม่โอ้ยเป็นหน่วยไวคักว่ะ นี่ งาม อันนี้บักฮุ่งเนาะค่ะเนาะนี่ ซุ่มเป็นหน่วยแล้วก็มีอยู่ทางพูน อันนี้ซุ่ม กำลังเป็นหน่วยใหม่ ซุ่มต้นเก่าๆนั่นได้ต้อยไปตำแล้วจ้า อันนี้ก็กล้วย อันนี้ก็ยายก็สิตักขี้หมู ออกมาไว้นี่มันก็สิมีหลังคาเนาะค่ะเนาะมันก็สิมีหลังคาอยู่ แต่ว่าหมู่ใดที่มันหล่นหลังคามาฝนก็สิสะลงมานี่ ก็ลงมานี่ก็สิมาเป็นปุ๋ย ก็เป็นปุ๋ยให้นาให้ต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้น ม่อนตัวนี้ มอนเบอรี่ ที่เขากินหน่วยหน่อยค่ะนี่ ให้ม่อนกินก็ได้นี่เลี้ยงม่อนเลี้ยงไม้ก็ได้ กินหน่วยมันก็แซ่บ สมๆหวานๆ เอาบอกแล้วก็สิพาลง ให้ลงหน้าละเด้อบัดนี้สิพาไปเบิ่งอัน นี่ก็กล้วยค่ะกล้วยอันนั้นก็บักฮุ่งกำลังสิเป็นต้น บ่ทันได้เป็นดอก กล้วยอันนี้ป่าข้างคอกหมู อันนี้ อันนี้ก็เป็นสวนเก่าค่ะนี่ตะกี้เป็นสวนหญ้าปลูกให้งัว นี่ เพราะว่ายายไปปลูกหญ้าอยู่บ่อนอื่นแล้วไร่หนึ่งก็เลย บ่อนนี้ตาเพิ่นเกต ขึ้นให้มันพูนดินบ่อนพุ่นเนาะค่ะเนาะ เกตดินให้มัน ให้น้ำขัง แล้วหยอดเขา ลกหญ้าก่อน หยอดเขามันก็สิเป็นแถวจั่งซี้ล่ะค่ะหยอดเขา เขาหยอดเขาหยอด เนี่ย เดียนกลัวยางงามเลยเขาหยอด นี่ค่ะนี่ อันนี้บักม่วง บักม่วงสามฤดูนี่ค่ะนี่กำลัง เป็นหน่วยหน่อยก็มีเป็นดอกก็มีค่ะนี่ค่ะ เพิ่นก็เป็นสามรุ่นเนาะค่ะเนาะบักม่วงสามฤดู ซุ่มกำลังจอดอกก็มีนี่ซุ่มเป็นหน่วยก็มีนี่ นี่หน่วยหน่อยเพิ่นค่ะนี่ อันนี้หน่วยหน่อยเพิ่นเนาะค่ะ นี่หน่วยใหญ่เพิ่นนี่พอกินแล้วค่ะนี่ จักหน่อยยายก็สิเก็บไปกินเพิ่น เป็นหน่วยหลายหน่วยอยู่ยายก็เก็บไปกินหลายแล้ว นี่ ม่วงสามฤดู นี่ค่ะดอกน้อยๆเพิ่นก็มี พูนเทิงก็มีหน่วย อันนี้บักอื้อค่ะนี่ ตาก็สิเกตดินจากไร่นาเนาะค่ะเนาะ เกตว่าพูนสูงๆนี่ เราก็สิมาปลูกบักอื้อบักแฟงปลูก อันยอดบักเขียไว้ค่ะบักเขีย ปลูกบักอื้อนี่โอ้ยยอดงามพี่น้องมึงยอดบักอื้อ ยอดอื้อก็งามงาม บักอื้อ ตาก็เกตดินขึ้นมาไว้คันเฮา สิปลูกบักอื้อต้องเกตดินขึ้นมาให้มันเนินๆจังซี่ล่ะค่ะนี่ แต่กี้มันต่ำก็ปลูกบ่ได้มันสิตกละโลกเนาะค่ะเนาะ คันเฮาเกตดินขึ้นมาเป็นโนนจังซี่มันก็สิงาม นี่งามจังซี่ล่ะค่ะนี่ อันนี้ต้นมะขามปลูก5 ปีแล้วบ่เป็นหน่วย สงสัยสิบ่เป็นและล่ะเพิ่นเป็นหมันแล้ววะ มันนั่น บ่แม่นนั่น บ่ได้ตอนมาปลูกค่ะ เม็ดมันเกิดก็เลย ซักอ้อมไว้ ว่าให้เพิ่นเป็นหน่วยเพิ่นก็บ่ยอมเป็น ค่ะนี่ ทุ่งนานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ปลูกพืชทุกชนิดน่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักอย่าง นี่ เพราะว่าเฮาอยู่ข้างคอกหมูเนาะค่ะเนาะ คอกหมูหมูก็เป็นหมูเลี้ยงเป็นหมูหลุมไหมค่ะเลี้ยงบ่ได้ อัน บ่ได้ล้างคอก บ่แม่นคอกปูนคอกดินค่ะ คอกดินยามขี้เพิ่นหลายๆเฮาก็สิตักออกมาไว้ถ้าขายไหมค่ะตักออกมาผึ่งแดดไว้ขาย เลี้ยงหมูนี่ก็ดีเด้อพี่น้องเฮ็ดนาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกผักก็บ่ต้องใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ อยู่ในอยู่นานี่ ปลูกกล้วยปลูกหยังคือกัน ใส่แต่ขี้หมูอย่างเดียว ขี้งัวก็ขายได้ ขี้หมูก็ขายได้ค่ะ ขี้งัวนี่บ่ได้ใส่เพราะว่ามันเป็นหญ้าแหมค่ะ ขี้งัวมันก็ดีอยู่ แต่ว่าเอาไปใส่นาแล้วหญ้าสิเกิด แต่ว่าขี้หมูเพิ่นดี เพิ่นบ่มีหญ้า ก็เป็นขี้หมูน้อยเพิ่นก็สิมีหัวอาหารนำ ขี้หมูใหญ่บ่มีขี้หัวอาหาร แต่ว่าก็เป็นปุ๋ยหมักไปในโตแหละเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ เฮาก็สิใช้ปุ๋ยขี้หมู นี่แหละ เลี้ยงหมูมันก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง เทิงได้ปุ๋ยใส่นา เทิงได้เงิน เทิงขายหมู เทิงขายขี้เนาะค่ะเนาะ ได้ซุอย่างซุแนว ขี้หมูปีหนึ่งปีหนึ่งก็ขายได้บ่แม่นน้อยเด้ค่ะ ขายได้ คราวเดียวเขาก็มาซื้อ คราวเดียวเขาก็มาซื้อ ขี้หมูออกก็สิบ่ทัน นี่ค่ะ พวกเอาใส่ป่ายางแหน่ พวกเอาใส่ผักใส่หมี่เนาะค่ะเนาะ คนปลูกผักปลูกหมี่ ก็อยู่นี่ก็อยู่บ้านนี่ หมู่บ้านนี่ ก็สิเลี้ยงหมูแต่ยายคนเดียวเนาะค่ะเนาะ งัวก็คือกัน เขาก็มาซื้อคอกยาย แต่ว่าคนอื่นก็เลี้ยงอยู่ดอกงัว แต่ว่ายายได้ขายดุอยู่ งัวยายก็บ่หลายโต นี่ก็สระน้อย สระไว้ถ้าให้หมูกินผักโป่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หมูเหลืออยู่เก้าโต หมูน้อยนั่น เพิ่นจับไปเบิดบางหนึ่งหั่น ก็ดีอยู่ ฮ้อนสิอัน ได้เงินตลอดค่ะ ตลอดปีตลอดชาติ เลี้ยงหมูนี่ แต่กี้ได้ขายเดือนละสองเทื่อก็มีค่ะ แต่มันหลายๆ แต่เดี๋ยวนี้ตาลาวบ่ค่อยสำบาย ยายก็เลยผ่อนลง หาห้ำก็ยาก เพราะว่าอายุก็หลายแล้ว เว้าเรื่องอยากเลี้ยง อยากเลี้ยงฮอด 100 โตพู้นแหล้ว บัดเวลาขายแล้วอยากได้หลาย <laughs> เวลาเลี้ยงก็ว่าเมื่อย แต่ยายก็ว่าม่วน ทั้งม่วนทั้งเมื่อยล่ะค่ะ เลี้ยง เอา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ